จุ๊บ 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 จุ๊บ
อ้าวจะ เอ๊ะเอ๊ะ
จุ๊บ
เอ๊ะเอ๊ะ ใช่
อย่าอมลูกอย่าอม
ใช่ หอมแก้มพ่อก่อนหอมแก้มพ่อ
อย่าแก้มพ่อ
หอมแก้มพ่อ
อย่าอมลูกอย่าอมอย่าอมอย่าอมถุงถุงอย่าอมลูก เอาแก้มพ่อปะ
อืม โอ้มีกระดุมเยอะเหรอลูก กระดุมเยอะแยะเลย เออ สำรวจ หอมแก้มพ่อเลย ชื่นใจ ชื่นใจโอ้โหชื่นใจจังเลย <laughs> เออเก่งเก่งเก่งใครเก่งใครเก่งใครเก่ง ใครเก่งตังเก่งแล้วลูก เก่งหายพ่อแม่เพิ่น
ตบมือลูก
เก่
เก่งเก่งนะเก่งเก่งนะ
งเออเก่งจังเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้จุ๊บ จุ๊บ เก่ง <laughs> เก่งเก่งเอาหอมแก้มพ่อหอมแก้มพ่อ
หอมแก้มพ่อหอมแก้มพ่อ
หอมแก้มพ่อยังไงหอมแก้มพ่อแล้ว
หอมแก้มพ่อยังไงหอมแก้มพ่อ
ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจหอมแก้มพ่อ
ชื่นใจ ชื่นใจนะหอมโอ้โห ชื่นใจจังเลย <laughs> เออ <laughs> โอเคมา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 พ่อไปทำงานแล้วพ่อไปทำงานแล้ว